สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ช่องแม่อิ๋มมาอีกแล้วจ้ามื้อนี้เฮาจะมาเฮ็ดหยัง
กินผักอบกรอบจ้านี
กินผักอบกรอบรอบ่ 2นะคะ อันนี้สั่งมาร้านใหม่จ้ะสั่งมาลองเบิ่งจ้ะว่ามันสิแซ่บคือเก่าบ่นะ
EP 2 มา
มาลองเบิ่งกันเลยจ้ะ
นี่เด้อนี่ มา
นั่งอยู่กับต๊อบคือเก่าจ้ะ
แกะ มาดูกันว่าจะมีผักกี่ชนิดวู้นี่แล้วก็เทเลย ว้าว เยอะจังเลย นี่ อู้ว้าว
ระวังมันล้ม
พอแล้ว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 
นี่
นี่ มาชิมกันเลย มา
อันนี้เป็นอะไร เป็นบักมี่จ้ะ
บักมี่
เป็นขนุน แล้วก็มีนี่ เป็นแครอทเนาะ
แครอท
อันนี้จะเป็นไอ้
ไม่ใช่ อันนี้คือมัน
กระเจี๊ยบ
อันนี้คือมัน นี่ อันนี้คือแครอท
กระเจี๊ยบ อันนี้กระเจี๊ยบสีเขียว
อันนี้มันจะออกหวานๆ
นี่ อันนี้เป็นหมากไอ้พุทราเนาะ หมากกระทันเฮานี่แหละ
นี่เหรอ
อร่อย
หวาน อันนี้หวาน
อันนี้เป็นอะไร
ไม่รู้
บีทรูท อันนี้เป็นกล้วยจ้ะ กล้วยเพิ่นหั่นมา รสชาติก็แซ่บอยู่จ้ะ อันบ่มีกลิ่นเหม็นเขียวของผักเลยจ้ะ เฮาลองอันกินเบิ่งเจ้านี่ก็แซ่บอยู่จ้ะ
หวานหวาน
ถุงจะเป็นแบบนี้ ลองซื้อมาทานได้ มีอย.มีอิหยังเรียบร้อยจ้ะ อันนี้มันสิแพ็คมาแบบนี้เลย นี่เป็นพุทราจ้ะ เป็นหมากกระทัน
อันนี้เป็น
แต่ว่ากินตอนนั้นมันจะแข็งกว่าหมู่ จะมาลองเบิ่งว่าอันนี้มันจะแข็งบ่
อันนี้มันสิออกหวานหวาน อันนี้คือมัน ไม่ใช่มันฝรั่ง
บ่แข็งเท่าคือก่อน แซ่บคือเก่า กล้วย
อันนี้คืออะไร
หวานเบิดทุกอย่างแต่ว่า หวานแบบธรรมชาติ หวานแบบไม่ได้ปรุงแต่งอะไรจ้ะ แซ่บอยู่ ลองไปซื้อมากินลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ใครที่ไม่ชอบกินผักเด็กๆก็กินได้จ้ะ สั่งมาให้เด็กหน่อยกินเด็กหน่อยก็มักคือกัน
แครอท แครอทกรอบมากเลยกรอบมากมาก
กระเจี๊ยบ สีม่วงสงสัยสิเป็นมันม่วง อร่อย
ชิมแครอทมันหวานมาก หวานมากเลย
กินเลย มันจะเป็นเหมือนเพิ่นโรยอิหยังมาใส่นี่ เป็นผงๆใส่เนาะ คือมันเป็นอัน ขี้อะไรมันออกบ่ ขี้อัน ที่มันมุนนี่นะ มันจะติด
มีเห็ดนำ ไหน นี่เห็ดอันนั้นเล็กมาก
มีเห็ดด้วย
เห็ดเล็กมากเลย มา
มันเหมือนเห็ดหอม เห็ดหอมจ้ะนิดหน่อย
กินพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม
กินเห็ด
ออกหวานหวานเค็ม
มีกลิ่นเห็ดอยู่หน่อยนึงจ้ะ แล้วก็กรอบๆ
ๆ ลองแครอทบ้าง มันนุ่มๆ
อันนี้ก็จะเป็นเห็ดอีก เห็ดส่วนมากจะเป็นดอกน้อย เป็นกล้วย
กว่ามันจะออกหวานหวาน
แครอท หวานเบิด อันนี้อะไร แครอทหรือเปล่า มันแต่มันเหลือง
มันม่วงถ้ามาลองชิมมันม่วงมันจะแข็งคืออันเก่าหรือเปล่า
มันเหลืองก็กรอบ
อันนี้ยาวมากเลย เบิ้ง
ซื้อมากินประจำพี่น้อง มีติดเฮือนไว้ก็ดี
นิ้วซี่สั่นกว่า
เขาบอกว่าเป็นผัก 14 ชนิด
มา
เขาเจ้าคะมาให้
เฮาสิมาเบิ่งว่าอันนี้สิแข็งคืออันเก่าบ่มา <coughs> แข็งเลยอ่ะ แข็งอีหลี แข็งสิแข็ง
บอกจ้าได้ไหม
ลืม
เห็ดจ้ะเห็ดน้อยๆ เห็ดมันจะเป็นน้อยๆ เนี่ย เห็ดหอมเล็ก อุ้ย เห็ดหอมเล็ก กินเห็ดก็จะได้กินเห็ดอยู่นิดนึงจ้ะ แล้วก็กรอบๆแซ่บ ไม่เหม็นเขียว ไม่เหม็นเหือน เจ้านี่จ้ะแซ่บอยู่ อร่อย
อุ้ยแม่
บางเจ้ามันจะเป็นเหม็นหืน มันโดนเนาะ อันนี้มันจะกรอบสดอยู่
มันแยกร่างได้3อันเลย
เป็นท่อนๆแบบนี้ มาให้ จับทานได้พอดีชิ้นพอดีคำจ้ะ อร่อย มักกะทันกะหลาย มีเห็ด มี อันนี้จะเป็นมันฝรั่ง ต้องกินเบิ่งพี่น้อง มื้อนี้กะนี่ล่ะจ้ะมารีวิว อันนี้ให้เบิ่งเนาะ คลิปหน้าเราสิรีวิวหยังกะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยจ้ะ มื้อนี้เราแม่อิ๋มกับ
สมมติจ้า
ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า